สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาโรงเรียนแล้ว นี่คือแป้นบาสที่โรงเรียนนะครับ วันนี้จะมีแขกรับเชิญมาในคลิปนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือ
สุดยอดครับ
สำหรับใครที่ไม่รู้จักคนนี้นะครับ ก็คือคนที่ชอบคอมเมนต์ว่าสุดยอดครับนะครับ ในคลิปนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกันนะครับ โดยใช้ท่าในเกมนะครับ ถ้าไม่เหมือนก็ต้องขอขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ทำเพื่อความสนุกนะครับ โอเค ถ้างั้นก็ไปดูคลิปกันเลยครับ
สุดยอดครับ
หนึ่งสอง โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว
Help me! Help me! สุดยอดครับ อันนี้ไม่อันนี้ไม่เกี่ยว เออ
เออ
สุดยอดครับ ได้ครับ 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 ได้ครับ
โอ้โห
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
ได้ครับ